ช่วงนี้อากาศเย็นครับเกาหลีใต้ รักษาสุขภาพดีๆเด้อพี่น้องนะ ลางคนก็เป็นไข้เป็นหวัดเนาะเพราะว่าอากาศ ติดลบนะครับ หลังจากปีใหม่ว่าหั้น อากาศหนาวจัดหิมะตกนะครับ ช่วงนี้ ดีขึ้นมานิดนึงนะครับอากาศอยู่ประมาณลบ เจ็ดลบแปดนะครับ บ่เย็นมากครับผม งานเกาหลีใต้ช่วงนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นงานก่อสร้าง งานก่อสร้างก็ บางหม้องก็หยุดนะครับเพราะอากาศหนาว แต่ไสงานบ่าวบ้านโนนนี่ก็เฮ็ดตลอดครับ งานหลาย บ่ว่าจะเป็นงานเกษตรงานเกษตรก็ งานกลางแจ้งก็ บ่ค่อยมีงานเด้อพี่น้องผู้ใด ช่วงนี้ก็ ที่อยู่ในเกาหลีก็ รักษางานเจ้าของให้มัน ให้มันได้นะครับเพราะว่างานงานน้อยอากาศหนาวงานบ่ค่อยมีครับผม ได้พักนะครับเพราะว่าอากาศเย็น พักก็ ตายนะครับ ทำเกษตรไม่ได้นะครับ ใครที่มีงานก็รักษาไว้ดีนะครับ สำหรับผู้ใดสิมาก็ช่วงนี้ก็ เทิงเข้ายากพร้อมครับบินมายากนะครับผม แล้วก็ระวังโดนหลอกนะครับ ว่าเห็นข่าว ก็โดนหลอกมามาหลายเนาะพี่น้องเนาะ คนไทยก็ มีคนสิพามาทำงานเกาหลีใต้อ่าค่าแรงสูงว่าซั่น เสียเท่านั้นเท่านี้อ่า เสียเงินหลายโดนหลอกกันหลายเด้อพี่น้องนะให้ศึกษาดีๆก่อนสิมาครับเพราะว่าช่วงนี้ แม่นสิมาก็งานบ่มีนะครับงานเกษตรมาแล้วก็นอน บางคนก็กลับนะครับไม่ได้ทำงานนะครับ ก็มึงศึกษาสภาพอากาศดีๆครับก่อนสิมานะครับทำงานบ่ว่าสิเป็น ในระบบ อี พี เอส Thailand อี พี เอส Thailand ก็บิน บินได้ตามปกตินะครับก็มีงานแต่ว่า ใครที่จะมาท่องเที่ยวนะครับบินเข้ามาทำงานเกษตรนะครับช่วงนี้ก็ศึกษามึงดีๆ เพราะว่างาน งานไม่มีนะครับแทบไม่มีนะครับ ส่วนมากก็จะเข้าไปทำงานโรงงานกันนะครับผู้ใดบินมาช่วงนี้ก็หางานยากครับผม ผู้ใดสิมาก็ศึกษารายละเอียดดีๆอย่าให้โดนหลอกเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับบ่าวมนุษย์ก็เฮ็ดงานก่อสร้างก็มีงานเรื่อยๆครับผมหน้าหนาวก็เฮ็ดคือเก่า ครับ มันขึ้นอยู่กับ ใช้งานครับว่า เอ่อสิพักบ่ หรือสิเฮ็ดงานต่อนะครับ บางไซต์ก็บ่คือกัน บางไซต์ก็พักงาน เพราะว่าอากาศเย็นทำงานกลางแจ้งไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าของบ่าวบ้านโนนนี่เฮ็ดคือเก่าครับพี่น้องครับ ทำเรื่อยๆครับ ช่วงนี้อากาศเย็นหนาวครับนี่ชุด ใส่ชุดรัดกุมครับ เพื่อที่ทำงานครับรักรักษาสุขภาพนำครับผม ศึกษาเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ อืมผู้ใดมาได้ก็มีงานก็โชคดีครับช่วงนี้ครับ ขอให้ทุกคน ผู้ใดสิมาก็ ศึกษารายละเอียดดีๆครับบ่ให้โดนหลอกนะครับ เสียเงินเสียคำเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นบ่แม่นว่าเห็นหมู่มาได้เงินหลาย เออก็ ฟ้าวมานำเพิ่น <coughs> บ่ได้นะครับ ต้องศึกษาดีๆ เพราะว่าเงิน หายากครับผม สำหรับระบบ อี พี เอส Thailand นะครับ สอบถูก สอบ มาถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สำหรับผู้ใดกำลังสิเรียน หรือว่ากำลังสิบินนะครับผม ให้ ตั้งใจเรียนตั้งใจสอบนะครับ มาให้มันได้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทุกคนนะครับ สอบแล้วก็ตั้งใจเรียนมาหาเงิน นะครับบ่ว่าจะเป็นงานเกษตรก่อสร้างอุตสาหกรรมนะครับ ตั้งใจอ่านหนังสือ อ่านศัพท์นะครับ อ่านหลายๆ แล้วก็จำนะครับ แล้วก็สอบมาให้มันได้ครับผม เพราะว่าค่าแรงเกาหลีช่วงนี้ก็กำลังดีครับ ผู้ใดมาได้ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับระบบ อี พี เอส Thailand นะครับ สำหรับผู้ที่มาท่องเที่ยวแล้วก็ สิมาเฮ็ดงานก็ ก็ยากแหน่จักหน่อยครับ อืมช่วงนี้เกาหลีเทิงอากาศหนาวเข้ายาก ตม.ก็ ตรวจคนเข้าเมืองก็ ตรวจเคร่งครัดครับ อืม มันก็ขึ้นกับดวงเนาะ พกดวงมาให้หลายครับบ่ว่าสิเป็นระบบ อี พี เอส Thailand แล้วก็ มาท่องเที่ยวนะครับ ศึกษาข้อมูลดีๆครับ ผู้ใดสอบมาก็ตั้งใจเรียนตั้งใจสอบ มาให้มันได้ครับ มาหาเงิน